สูดเข้าลึกๆหอม
สวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดป่าเวฬุวัน
หอมสูดเข้าลึกๆ
อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ บวชสามเณรบรรพชาภาคฤดูร้อนนะครับ
ทางดีเด้อผู้ใดบ่ล้างบ่ล้างมือเอาสอนตาเกาเด้อ
วัดป่าเวฬุวัน ตอนนี้
ผู้ไปเข้าห้องน้ำมาจักล้างมือมาจัก้บ่
น องๆสามเณรนะครับ กำลังบิณฑบาต
โอ้มาเก็บกับข้าวเลย
กำลังบิณฑบาต สันภัตตาหารครับ ตอนเพลนะครับเนาะ ก็มี
มาแล้วนั่งรอนะครับอย่าเพิ่งซีนนะ
มีทายกวัด เด็กวัด
ผู้ใดอยู่หลังอบตซื้ออย่างนั้น
ทำการตักข้าวให้นะครับ
บ้า จะรู้กัดปีโป้ไว้ โอ้บ่ไหวแล้ว หิวหิว
นี่ก็จะเป็นกับข้าว
หิวแห้ง คุณจะกัดหลอดทาแล้วเลย
กับข้าว นะครับ กับข้าวให้แน่นสันมีแกงจืด
ค่อยๆดูนะครับ
เยอะแยะครับ
โง่โอ้ยังยังยังให้จังสั้นยังยังโดดหน้ามานั่งลงก่อน โอ้บ่ไหวแห้ง
บ่ค่อยได้เก็บบรรยากาศให้ได้เบิ่งนะครับอ่าก็ได้มาเก็บบรรยากาศให้เบิ่ง
เอ้าขึ้นทางลัดก็มีบนนี้ นั่นแบ่งขึ้นทางลัดเลยเว้ย
แม่ออกก็มาหลายพอสมควรครับ
พาสิรุดว่าขอยางมาก
แม่ออกก็เป็นลูก
หลานเพิ่นนักดนตรี
แน่นนะครับ เป็นกับข้าวกับน้ำนะครับ
เดินมาแล้วก็นั่งนะครับนั่งดีๆ ไม่ต้องซองบาทกัน อย่าซองบาทกันมันจะเห็น ของคนนั้นหลายของคนนี้หลาย
ใสแนนตัง ใสแนนตัง
อืม หลังจากเรียนหน่อยแล้วก็เข่าแถวยังพอยังไงเข่าแถว อามาครับใครที่เสร็จแล้วโอ้ยังหลายเท่าไหร่เนาะ มีขนมอีกสองห่อ เอ็นเอิร์ฉันเขาก็บอกม่วงเหรอ เอ็นเอิร์ฉันเขาก็บอกม่วงเด้อเอ็นเอิร์
อาหารสามเณรนะครับ อ่าตอนนี้สามเณรก็ได้ตักอาหารเพื่อที่จะไปสัน
ทีมงานบอกม่วง
สันในบาตรนะครับ
โอ้อันนี้มีแต่ไข่ในบาท
ใครที่มี
มีแต่ไข่ลูกเขยเต็มบาทอยู่
จิตศรัทธาอยากจะมาเป็นเจ้าภาพ อาหารเพลนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับ
เพิ่มเมนูไข่
วัดป่าเวฬุวันอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ
ไข่ลูกเขยเต็มบาทไข่พะโล้ไปสองหน่วย สันตะไคร้เคยอิ่มด้วยสัน นั่งดีๆนะครับอย่าเล่นกันนะนั่งดีๆนะ
ตอนนี้พระอาจารย์ก็สันก่อนแล้วครับ เนนสตัง
อากาศกำลังร้อนอากาศกำลังร้อนเลย หิวข้าว หันหน้ามาหาแล้วกันยิ้มใส่หิวข้าว แล้วถามมูก่อนมูมาว่าทั้งครบ มูมาว่าทั้งครบมูมาว่าทั้งครบ
เนนพี่เลี้ยง
อย่าเล่นอย่าเล่นเอิญอย่าเล่น วางไว้ลูกวางไว้
เณรพี่เลี้ยง
มันเป็นของเจ้าอยู่แล้วนะวางไว้
ครับ เณรพี่เลี้ยงนายสำคัญ <laughs> นายสำคัญนะครับกับเณร เณรบวชบรรพชา
สามกลุ่มตรงนี้น่าจะครบแล้วนะ
เก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับ
ความจริงกับของหวาน ฉันในของหวานในอิ่มเลยของสิ
ต่อจากสามเณรก็จะเป็น
เดี๋ยว หลังจากนี้นะครับ
ญาติโยมนะครับ
เวลาเข้าฐานมันจะมีวิชาเพิ่มเติม
ต่อจากสามเณรก็จะเป็นญาติโยม ที่จะมาเข้าแถว
จะให้พวกเราท่องข้าวเอ๋ยข้าวสุก
ต่อจากสามเณรนะครับ
ให้พวกเจ้าท่องข้าวเอ๋ยข้าวสุกให้ท่องเด็กทุกคน แต่พระอาจารย์เป็นผ้าท่อง ข้าวเอ๋ยข้าวสุกจะไป
ครับ หลังที่จากสามเณรี
ทำแต่ความด
ได้รับบิณฑบาตภัตตาหารเพื่อที่จะไปสันนะครับ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ตอนนี้ก็เป็นคิวของญาติโยมนะครับนะ
สาธุดังๆหนึ่งครั้ง นิมนต์ฉันครับนิมนต์ฉัน ฉันด้วยความเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยครับแน่น สันภัตตาหารนะครับเริ่มสัน ดูครับญาติโยมเป็นระเบียบเหมือนลูกเณรไหมครับ <laughs> ครับ อ่าตอนนี้เณรเริ่มสันข้าวแล้วนะครับ อ่าแล้วผมจะไปทายให้เบิ้งอีกหม่องนึงนะครับ สามเณรสันเข่าในบาทนะครับ อ้าวเอ็มแล้วพระเจ้าแน่น <laughs> อ่านะครับเบิ้งครับ ใครที่ อยากเป็นเจ้าภาพภัตตาหารนะครับ อาหารเพล ให้ลูกเณรสันนี่สิก็เรียนเชิญได้นะครับ วัดป่าเวฬุวันอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ สันเข่าในบาทเป็นสี่นะครับ บวชบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน นะครับ มหาครับมหาจิ๋วประโยคเก้า นะครับ นี่ครับมีป้ายที่บอกครับ บวชบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ข้างหลังก็เป็นญาติโยมนะครับนั่งกินข้าว อ่า นี่จะเป็น เณรพี่เลี้ยงนะครับ <laughs> เช้ามาสันข้าวต้มนะครับสันข้าวต้ม เดินทางไปบิณฑบาตนะครับ อ่าแล้วแต่จะไปทางไหนนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ไปทางบ้านลมพูในเขตจังหวัดอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ อ่า เก้าสิบกว่ารูปสำหรับสามเณรทั้งหมดนะครับ ผู้ยังสันก็มีครับผู้อิ่มก็มี นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ให้เบิ่งจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมแน่นะครับ อ่า เก็บบรรยากาศนะครับตามวัดจะถ้ามี อ่าถ้ามีบรรยากาศช่วงย่างบิณฑบาตผมก็สิได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ อ่าย่างเป็นแถวนะครับสำหรับเณรน้อย